ครับมาถึงนอย VIP นะทดสอบงวดวันที่25 กุมภาพันธ์65นะ ลองดูครับ นอย VIP นะ นี่ข้างบนนะ ข้างบน แคปหน้าจอครับนอย VIP อ๋อไม่ใช่นี่ เมื่อกี้นะ เป็นวันที่ผิดครับแต่ว่ามันเป็นวันนี้แหละ เดี๋ยวสักครู่ ลนลานมันเยอะ ครับมาต่อแล้วครับ ลงวัน นี่ข้างล่างเอ้ยข้างบน25ชุดนะครับ นอย VIP บนครับ3ตัวนะ35ชุด ตัดด้วยแต้มแล้วครับ นี่อันนี้เหลือ13ชุดนะบนนะครับบน นอย VIP บนนะบน นอย VIP ล่าง นอย VIP ล่าง25ชุดนะครับ นะพิมพ์วันที่ผิดครับเมื่อกี้แก้ไขนะ แก้ไขแล้วนะ VIP ล่างนะครับ เปลี่ยนเป็นวันที่25นะ VIP ล่าง นอย VIP ล่าง25ชุดนะครับจำชุดนี้นะ ส่วนนี้ตัดแต้มแล้ว วันที่1นี่เปลี่ยนเป็นวันที่25กุมภา นะ นี่ ล่างนะตัดแล้วเหลือ11ชุดนะ VIP ล่างโอเคนะครับ ทดสอบนะครับ